สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะหนูจะปรึกษานิดนึงค่ะคุณหมอคะคือระหว่างโปรแกรม
ค่ะ
Sculptra และโปรแกรม Radiesse อะค่ะต่างกันยังไงบ้างคะคุณหมอ
ตัวโปรแกรม Sculptra กับ Radiesse จะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับกระชับผิวหน้าเนาะ
ค่ะ
แต่ความแตกต่างก็คือว่า Sculptra ตัวโปรแกรมเนี้ยจะเป็น เน้นยกกระชับผิวแน่นโดยที่ไม่ได้เน้นเติมเนื้อเยอะแต่ถ้าเป็นโปรแกรม
อืม ค่ะ
Radiesse อันเนี้ยเราจะมีความฟูของเนื้อผิวด้วย เพราะฉะนั้นโปรแกรม Sculptra จะเหมาะกับคนที่หน้ากลมหน้าเต็มอยู่แล้ว
ค่ะ
ต้องการความแค่แน่น firm ของผิว
อืมแน่น firm นะคะ
แต่ถ้าเป็นโปรแกรม Radiesse จะเหมาะกับคนที่หน้าผอมหน้าตอบต้องการเติมเนื้อเติม เขาเรียก volume ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกระชับด้วย โปรแกรมทั้งสองนะคะจะกระตุ้นคอลลาเจนเท่ากันแต่ว่าโปรแกรม
ค่ะ
Radiesse จะมีกระตุ้นอีลาสตินที่มากกว่า จะเป็นอีกเซลล์ชนิดหนึ่งนะคะ มันก็จะเหมาะกับคนที่แบบ มีความ คล้อยย้อยเยอะ แล้วก็ความยุบของผิวเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นในการเลือกนะคะ ก็คือเลือกตามโครงหน้าของคนไข้ด้วยของแต่ละคน แล้วก็โปรแกรมพวกนี้นะคะ หลังฉีดไปแล้วเนาะในการติดตามผลอะไรต่างๆ
ค่ะ
ตัวโปรแกรม Sculptra เราก็จะดูที่ 1 เดือน
ค่ะ
แต่ Radiesse เนี่ยจะ 1 หรือ 3 เดือนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าหน้าตอนนั้นน่ะ มันฟูมากน้อยแค่ไหน เพราะ Radiesse มันจะมีความฟูเนาะ
ค่ะ อื
แต่ถ้า Sculptra ก็โปรแกรมนี้ฉีดได้ทุกเดือนเลย
ม ค่ะ
แต่ถ้า Radiesse ก็ลองดู 1-3 เดือนดูกันทีอีกทีนึง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ